สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับ ก็อยู่ในเกม starseed asnia trigger กันนะ วันนี้ก็มาลุยด่านกันต่อนะครับ อยู่ที่ 36-60 แล้วนะ เจอเจ้าตัวบอสขวานนะครับ skill A1 เนี่ยมีการตีตัวละครที่เป็น def สูงสุดนะครับ แล้วก็สามารถผลักแล้วก็ทำให้มึนงงได้นะ แล้วก็ skill A2 นี่ตีตัวละครที่ใกล้ที่สุดอย่างรุนแรงนะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีถาวรด้วย แล้วก็ skill นี้นะ ถ้าเกิดกำจัดศัตรูได้จะถูก reset cooldown ทันทีสำหรับ skill A2 นะครับ A3 เนี่ยเป็นการ teleport นะครับ ไปตีตัวที่ไกลที่สุดนะ แล้วก็สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ passive นะ passive เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายโบนัสนะ ซึ่งก็จะแรงตาม เอฟเฟกต์ debuff เลือดไหลที่ศัตรูติดนะครับ แล้วก็ไล่ภูมิคุ้มกัน CC ด้วยนะครับ ทีมที่ใช้จะเป็นทีมประมาณนี้นะครับ ผมยัดแท้งไป2เลยนะ ไปยั่วยุนะครับไปยั่วยุให้มันมาตีตัวนี้นะครับ ให้ตีแท้งแหละนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับ ก็คือฟาริก้านะครับ อันนี้ยืมเพื่อนนะตัวตึงนะครับ ยืมเพื่อนมา sup มี2นะครับ ก็มีทั้งน้องมาเรียไลท์นะที่เอาไว้ลด ATK ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความแรง skill ด้วยนะครับ แล้วก็โฮโลนานะครับ เอาไว้ช่วยในเรื่องของการภูมิคุ้มกัน debuff ด้วย แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ มากลยุทธ์ก็เป็น speed recharge เนาะไปนะครับ อันนี้ก็ปุ๊บประมาณนี้นะครับ ไปลุยกันนะครับสำหรับเจ้าบอสขวานตีแรงมากๆนะครับบอสขวานตัวการตีของเขาเลยครับปึ๊บ
これが先輩の助言。争いは強い攻撃、正々堂々。
作用はね。
海のその攻撃、どうじゃ。お仕置きの時間よ。
助けるのは今回だけだからね。
มา
争いはやめてください。これで強い攻撃が真の
ก็สร้างโล่ไปครับ ก็ซัดหวังพึ่ง damage ตัวเดียวเลยนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้มันตีแรงมาก
その攻撃
โล่มา
先輩の
โล่
海の広さ
จะฟาดฟันเราแล้วครับ
そこでこれでその攻撃、お仕置きの時間よ。これで海どいてください。
ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
作用。
จะรอดไหมนะ
その攻撃
ตอนแรกผมลองเอาจอมโจรไปลองแล้ว จอมโจรไม่ไหวนะครับ
作用は。
จอมโจรมันถึกไม่ได้ขนาดนั้นด้วยนะครับ
助ける。
てください。これで王はその子、自かれ。
40 วินะครับทันไหม
お仕置きの時間よ。私
จะฉิวเฉียดหรือจะไม่ทันนะครับ
貫け。
มาบูทพลังงานให้เต็มที่นะครับ
強い攻撃。戻った。すぐサポートしアイレンフェルスのこれが先輩の、これが海のどいてください。助けるのは海の
ตั้งโล่ ปึ๊บ 25 วิ ทันไม่ทันนะครับ ผมว่าน่าจะทันอยู่นะ
強い子、次のどいてください。アイレンフェルスの剣。
มาทีนี้แหละ
助けるのは今回お仕置きの時間よ。どいて、
ปิดเกม ปิดเกมไหม
どいてくだ
ปุ๊บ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 
その攻撃、海の広さが身に染みて、これで
10 วินะครับ
争いは
น่าจะทันครับปึ๊บ
これが危ない。
นะครับก็จริงๆผมก็ลองเทสมาหลายทีมแล้วนะครับ
さあ、勝利を祝して乾杯しましょう。
ก็เลยต้องใช้แท้ง2นะช่วยกันยั่วยุนะครับช่วยกันสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะซึ่งแท้งตัวเดียวเนี่ย ก็ไม่ไหวนะครับก็เลยลองใส่พอใส่2แท้งเนี่ย อ่ะยืนได้อยู่นะครับแต่ว่าตัว damage เนี่ยมันไม่พอแล้วก็พอเจอ skill ที่ teleport ไปตัวที่ไกลที่สุดเนี่ยก็ตัว damage เราตุยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยลอง โซลาติก้าแล้วกันนะครับที่เป็นตัวของเพื่อนด้วยนะครับก็ แทงได้ดีมากแล้วก็ยืนได้นานด้วยนะครับก็เลยอ่ะยืมเพื่อนมาใช้ผ่านนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นทีมที่เน้น damage ตัวเดียวนะครับก็ลองดูนะครับหรือว่าจะมีทีมอื่นที่สามารถลุยได้นะแต่ว่าลองใช้จอมโจรไม่ผ่านจริงนะครับจอมโจรไม่ไหวนะโดนตีทีนึงก็ถึงแม้จะมี passive ที่แบบไปเด้งไปอยู่ข้างหลังเพื่อนแล้วก็ไปฮิวเลือดใหม่ก็ยังไม่รอดพ้นจากเจ้าขวานซิ่งตัวนี้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในการผ่านด่านของเจ้าตัวบอส 36-60 นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คราวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ